หน้าที่ของผู้บริหารก็คือพยายามแสวงหาสิ่งที่มันสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนเป็นหลักใช้พื้นที่เป็นฐาน ในการที่จะพัฒนาระบบการศึกษาของสมุทรสาคร
ทำให้ผู้ปกครองและชุมชนเห็นว่าโรงเรียนได้พัฒนานักเรียนได้ตรงตามเป้าหมาย จึงทำให้เขาเกิดความพึงพอใจและเข้ามาช่วยในการดำเนินการในโครงการในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ผู้ปกครองได้มามีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมทำกับเด็ก ทรัพยากรบุคคลในท้องถิ่น ในส่วนนี้เราเอาเข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะกำหนดทิศทางของโรงเรียนด้วย
โรงเรียนเราได้รับการสนับสนุนจากวัดจากชุมชนเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
เข้าไปหาจุดเด่นของชุมชนตัวเอง พัฒนาไปในทิศทางที่สังคมต้องการ การที่เรานำ Maker Space หรือเทคนิควิธีการสอนตามรูปแบบที่ทาง ที เอส คิว พี ลงสู่การปฏิบัติก็คือดึงเอาสาระในหลักสูตรออกมา หรือบูรณาการทำให้หลักสูตรเข้มข้นยิ่งขึ้น
ผมดึง Maker STEAM Design Process เป็นรูปแบบ ห้า ขั้นตอนเข้ามาสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เด็กพวกนี้จะได้ฝึกเรื่องของการคิดวิเคราะห์สารพัด
เป็นในเรื่องศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การใช้ STEAM Design Process เข้ามาเนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ชัดว่าเด็กมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเด็กของเราเก่งขึ้น กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกมากขึ้น อันนี้คือผลพวงจาก Maker Space เด็กของเราคิดเป็นมากขึ้น ไม่หยุดที่จะเรียนรู้เป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต แสวงหาความรู้เพื่อที่จะพัฒนาวิชาชีพของตนเอง พัฒนาเทคนิคการสอนในรูปแบบต่างๆ
นำความรู้ที่โค้ชให้เอามาใช้
หาความรู้ว่าเราจะทำยังไงที่จะสอนนักเรียนอัดวิดีโอนะครับในรูปแบบของ โอ บี เอส Studio นะครับแล้วก็มาตัดต่อใน Premiere Pro ครับจนตอนนี้นะครับก็คือสามารถตัดต่อได้แล้ว
ครูจะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ ปรับตัวใหม่เยอะมาก เราดีไซน์วิธีการสอนใหม่ บูรณาการงานของแต่ละวิชาถ้ามันสามารถบูรณาการกันได้
มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการ พี แอล ซี กันทำให้เราสามารถแก้ปัญหาโดยรวมเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น
คุณครูมีวิธีการและมีเทคนิคและเข้าใจเด็กมากขึ้น
พอเขาสอนเด็กนักเรียนแล้วนักเรียนสามารถทำได้เนี่ยคุณครูก็จะมีความภาคภูมิใจ
พอ ที เอส คิว พี เข้ามาเนี่ยครูมีระบบในการจัดการข้อมูลของนักเรียนมากขึ้น ครูสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับ ความสามารถและความต้องการของนักเรียนได้มากขึ้น ผมมองถึงคุณภาพ ของการศึกษาในอนาคตได้เลย
ช่วงโควิดนะคะ เราก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส คุณครูก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ พยายามหาวิธีการการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ซึ่งเด็กจะได้ไม่เบื่อนะคะ
ก็จะมีการใช้ Learning Box ค่ะ เข้ามาช่วย โดยการจัดให้สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ของเด็กในแต่ละสัปดาห์ค่ะ
ต้องออกแบบการจัดการเรียนรู้อะค่ะ ให้เข้าถึงนักเรียนทุกๆ คนเพื่อความเสมอภาคของนักเรียน ชุดกิจกรรม Learning Box เน้น สาม อาร์ ค่ะ ก็คือการอ่านการเขียนการคำนวณ ถึงเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตอะค่ะ เขาก็สามารถเรียนรู้ตรงนี้ได้
โรงเรียนได้เห็นวิธีการสอนของครูที่ปรับเปลี่ยนไปจากเดิม ได้เรียนรู้เทคโนโลยีที่หลากหลายเพิ่มเติมมากขึ้น โรงเรียนมีนวัตกรรมเพิ่มขึ้น ครูก็มีนวัตกรรมเป็นของตัวเองรวมทั้งเด็กด้วย
เขตพื้นที่การศึกษาต้องให้ความสำคัญกับโครงการนี้ แล้วก็กำหนดเป็นนโยบายสำคัญในการที่จะกำกับดูแลรวมถึงเรื่องของการนิเทศ ศึกษานิเทศทุกท่านนะครับ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนโยบายหรือโครงการ ที เอส คิว พี
การที่มีโค้ชจากภายนอกจาก Starfish หรือของกสศเข้ามาเนี่ยมันเป็นเหมือนแรงเสริมที่ช่วยเสริมพลังกับการทำงานของเราในฐานะศึกษานิเทศที่จะเดินทางไปด้วยกันในการที่จะพัฒนาโรงเรียนนะคะให้ไปสู่เป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพทั้งระบบค่ะ
นโยบายของเขตพื้นที่ในลำดับต่อไปก็คือพยายามที่จะขยายเครือข่ายให้มากขึ้น พยายามพัฒนาให้เป็นโรงเรียนแม่ข่ายเพื่อขยายผลต่อไป โรงเรียนเป็นพื้นที่ที่ค้นหาศักยภาพของผู้เรียนโดยแท้จริง
ให้เด็กเขาได้ทดสอบดูก่อนครับ ให้เขาค้นหาตัวเอง ให้เขาได้ลองผิดลองถูกดูก่อนว่า เขาสามารถทำอะไรได้
ลองให้เด็กเขาคิดเองทำเอง ให้เด็กแสดงออกอยากให้เด็กได้คิดสร้างสรรค์
เด็กเขาได้ค้นพบตัวเองเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ลองคิดลองทำลองแก้ปัญหา
เป็นการปฏิรูปโรงเรียนเลย
โรงเรียนเป็นพื้นที่แห่งความเสมอภาค โรงเรียนเป็นเวทีของการแสดงออกของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสร็จแล้วมันจะไปสอดคล้องกับคำว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขอบคุณมาก อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่สมุทรสาครแล้ว อันนี้คือผลที่มันเกิดขึ้นจาก ที เอส คิว พี จากความร่วมมือของ Starfish และกสศ.